พิเศษอีกแล้วบอก พิเศษแบรี่ด้วยนะครับ เจนชัง สวัสดีเจนชังด้วยนะครับ อ่ะอ่ะฮะ น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น
อยู่ร้านอาทรครับ ผมพา เอฟ ซี มาดู วันนี้มาดูดอกลำโพงดีกว่าเนาะ ครับ
สองตัวกับว่าถือ
<coughs>
ให้ถือสองตัวเนี่ยจะเสียเนี่ยไปอย่าง
ให้ เท่าแก่เนี้ยนั่ง ให้กำลังใจครับกับลูกค้า <laughs> ถ้าของมีเยอะ ของมีเยอะก็
ของไอ้ยามไม่มีเด็กของไอ้ฮัมก็มีเด็ก เห็นอยู่ใส่แบบแบบนี้
เอฟ ซี ดูเลยนะครับเนี่ยของที่อยู่ในร้านก็ มีลำโพง ทั้งใหญ่ทั้งเล็ก มีหลากหลายครับ หลากหลายมากสิบห้านิ้วสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วโครงปั๊มโครงโหล ตั้งแต่ รุ่นคุณปู่จนถึงแบบ ประมาณว่ารุ่นลิซ่านะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ รุ่นใหม่รุ่นเก่ามีครบ นี่สิบแปดนิ้ว นี่ครับตัวนี้วงเล็บว่าขายแล้วนะครับแต่ยังไม่มาเอา เค ที เอช นี้หน้าสิบ หน้าสิบสองนิ้ว ก็เขียนว่าห้าร้อยวัตต์ มีเออ มีราคาติดเป็นบางเป็นบางตัว นะครับ อันนี้ดีสบายไอวสันครับอีซาว นี่พา เอฟ ซี มาดูลำโพง ไม่มีราคาครับถามเจ๊ก็ครับ เบอร์โทรมีให้แล้วนะครับที่ร้านครับโทรมาถามนะครับ วันนี้เขาให้มาดูของของที่เข้ามาครับ โซนนี้จะเป็นพวกมือสองด้วยของใหม่ด้วย นี่ครับ ข้างบนก็เนี่ยครับตู้เป็น ของ เอ เจ ครับตู้ พี เอ เนี่ยครับแล้วก็ โซนนี้ก็จะเป็นแหลกครับผม โซนนี้ก็มานี่ก็เป็นอุปกรณ์พวกมุม มือจับ นี่ครับมีหลากหลายครับผมพลาสติก พวกเหล็กก็มี ส่วนลูกค้าก็เยอะเหมือนเดิมครับผม เต็มร้านเหมือนเดิมทั้งพระทั้งโยมครับ เต็ม เดี๋ยวเรามาดู ของมือสองที่เป็นพวก power กันครับ เอาเป็นว่าผมจะพามาดู ตรงนี้ก่อน เทคโนครับ นี่ครับ เอส เอ อี ยังไม่มีราคาครับโทรมาถามที่ร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยครับตอนนี้มีของอยู่ครับเนี่ยครับ อย่างรุ่น เอ็ม เอ หนึ่งพันครับผม นี่วันนี้ไม่มีขากล้อง <laughs> ถ่ายแบบนี้แหละให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน เอ็ม เอ หนึ่งพัน บี อ่ะหนึ่งหมื่น บี เขารุ่นเป็น เอ็ม เอ หนึ่งหมื่น บี นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ราคาเท่าไหร่ โทรมาถามเจ๊เลยนะครับ
แล้วตัวนี้แหละอี วี อี วี
ทีวี ร้านด้วย power ให้ลูกค้าหน่อย
ตัวไหนครับ
อี วี
ทีวีไอ
ตัวนี้เก้าพันห้าครับ
นี่ครับ
ที วีทั่วไป
ซี สิบสอง ซี สิบแปด พวกหม้อแปลง
แล้วก็ อี วี ทั่วไป
มัน อี วี จีน
พอนี้
แล้วมัน Electric Voice ของแท้เลย Electric Voice แท้จำไม่ได้แล้วครับ
อ๋อ
ใส่การการ ไว้ยืน
อี วี แท้
ตัวนี้เป็นวอเทคครับ <coughs> วันนั้นเข้ามายังไม่เจอตัวนี้ นี่ครับราคาครับ นี่ครับวอเทค ตัวตัวนี้
สองหมื่น
ที่ที่เข้ามาก่อนหน้านั้นนี่ครับ
อี วี เค
อันนี้ก็น่าสนนะผมยังไม่ นี่คือใช่อันนี้เป็นค่าดีไหมครับ switching ไหม
ที ดี Switching ครับกระแสสูงตัวนี้
ที ดี switching
สองหมื่น
ครับ
เอ็ม ซี พิกซี่คัทอันนี้คัทคัทอะไร
ตัวนี้ แล้วนะครับ คิว เอส ซี คิว เอส ซี
อันนี้โปรโมเตอร์ทางร้านนะฮะ
ครับผม
เอฟ
สวัสดีครับ
ครับซาวแสบตูดครับเหมือนเดิมบริการทุกระดับประทับใจ
คิวเอสซี ประทับใจ
ส่งถึงเฮียน
อาร์ เอ็มเอ็กซ์สองสี่ห้าศูนย์
ส่งถึงบ้าน มาดู mix ครับ วัน
อาร์ เอ็ม เอ็กซ์สองสี่ห้าศูนย์
วันนี้เราจะได้อะไรไปเนาะครับเนี่ยครับ mix มือสองก็มีเต็มเลยครับ มีมีทุกรุ่นเลย เอ็น พี อี นี่ครับ ข้างล่าง หลายยี่ห้อ นี่ครับพวกยามาฮ่าก็มีครับผม นี่ครับราคา สวยๆครับ เครื่อง เล่น mix แล้วก็ไมค์ มาดูนะครับนักดนตรีนี่ครับอุปกรณ์ไมค์มีครบนะครับ
ไม่ใช่เป็น เอช ดี บอกพี่ น่าจะ เอช ดี อะตัวนี้ เพราะมันหม้อแปลงหม้อแปลงผสม หนักอยู่ในตัวนั้นหนักอึ้งเลยล่ะ
เนี่ยครับมีครับตุลาครับก็เขียนว่าห้าพันห้าครับ
แท้ครับ
ฮัมเมอร์นี่ครับฮัมเมอร์น่าจะเป็นหม้อแปลงครับตัวใหญ่ ตัวนี้ไม่มีราคา
สามสิบบาทครับอาจารย์
แล้วจะโฟน
แจ็คโฟนก็สามสิบบาทครับให้รุ่นลีดเหมือนกัน
ตัวนี้ก็ราคายังประมาณนี้อยู่ครับ โอยูโรเทคหม้อแปลง
สายด้วยสองเมตร
เครื่องนี้ตัวใหญ่ครับหม้อแปลงใหญ่ครับ
สายสองเมตรครับ
รุ่น เอ็ม ที หนึ่งพัน ครับผม
ครับอาจารย์ ผมต่อให้ก็ได้แป๊บนึงอาจารย์มา
สวยครับสวย ส่วนนี้จะเป็น Modify สามพันแปด
แบบนี้แล้วครับผม
วี แซดครับ
สองเมตรสองเส้น ใช่ไหมครับ นี่ก็เมตร
ทำไงโดน
Modify มีเยอะครับ รุ่นใหญ่มีเยอะเนี่ย แอล สองพันสี่
ไอ้ไอ้นี่เอารุ่นไหน
ก็ยังมีอยู่ครับ โอ้มีอยู่ด้วย
มันมีตัวที่ว่านั้น
ข้างล่างก็มีตัว เอ็น ที เอส รุ่นพันสองครับ ตัวนี้ยังไม่มีราคาติดครับ โทรถามเจ๊แล้วกันครับ ร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์เฮียตุ๋ยครับ คุยราคาแล้วก็สอบถามดูแล้วกันเนาะ นี่ก็เป็น Vortex พันสองนะครับ ก็มีนี่ครับ รุ่นคลาว นี่เป็นรุ่นพันสอง นี่ราคาตรงนี้เนาะ นี่ครับ
ก็ง่าย
วันนี้เราจะดู ไปเรื่อยๆครับ ดูไปเรื่อยๆ สวยๆก็มีฝั่งนี้ครับ นี่ครับ power ชนชั้นสูง นี่ครับ มาดู อยู่สูงสูงนี่ครับ
อะไรแม่
คิว เอส ซี รุ่น
อะไร
อาร์เอ็มเอ็กซ์
ตัดสายอยู่
สองสี่ห้าศูนย์ ครับ
ตัดสายพระอาจารย์อยู่
เอส เอ อี ครับ ที เอ็กซ์ สามหกศูนย์ศูนย์ นี่ครับ ตอนนี้ตัวนี้ยังไม่มีราคาครับ แล้วก็มี รุ่นทับครับ สวยๆครับ นี่ครับ i power หกพัน i power หกพัน นี่ครับราคา ใช้ได้ทุกตัวครับ เข้ามาดูครับ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์มาดูนะครับ นี่คลาบออดิโอครับผม เป็นรุ่นหม้อแปลง ไม่แน่ใจครับ แต่เป็นหม้อแปลงกลมๆครับข้างในครับ ตัวนี้ก็มีหนักๆก็มี เอ็น พี อี ครับนี่ตัวนี้ยังไม่มีราคาปิด ตัวล่างก็ เก้าพันห้าร้อย ตัวนี้รุ่น สามพันหกร้อย เฮดครับนี่ ข้างล่างก็เป็น สองพันสองร้อย ครับ ราคาบอกไว้เลยครับนี่ครับ น่าสนนะครับ ของใหม่ราคาหมื่นเกือบสองหมื่นนะครับนี่
สี่สิบแอมป์